วิทยาลัยเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ขออนุญาตนำลัยเทคโนโลยีร้อยเอ็ดพอสังเขปดังเกิดเมื่อวันที่ 5 เดือนมกราคม สำเร็จการศึกษาพัฒนาบริหาร มหาวิทยาลัยสุโขทัยเริ่มที่ตำแหน่งปลัดตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงมหาดไทย และใน
นาชัยร้อยเอ็ด 3นางอป ทวัชบุรีพิทยาคม ข้อมูลกิจการของวิทยาลัยเทคโนโลยีร้อยเอ็ดต่อท่านประธานในพิธี
รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาทั้งหลาย ใคร่ขอขอบคุณและรู้สึกเป็นเกียรติมีร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปว
องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำใสชาอินเดีย แข่งทักษะวิชาเยี่ยม
ภพต่างแก้ว นายฉัตรชัยบดีหนูทอง นายณภัทรชัยชาญ นายวิวัฒน์นินทิถิ่น นางสาวสศิธรโยไทยหาร สมหวังสังงาม นางสาว
นายกรบดินทร์ประเสริฐสัง นางสาวธัญลักษณ์สิริวัล นางสาวยุภาพรจันทรา นางสาวรัตยาสุ นางสาวสุจิตราเหมรา นางสาวสวนีรายนวัฒน์วิรัชวา